ยิ้ม อ่ะเป็นไรเนี่ย
อยาก
อาการเป็นไง
หงุดหงิด
รู้สึกยังไงเนี่ย
ใจมันวิววิวตัวมันสั่น
ไหวเปล่า
ไม่ไหว
เราต้องทำไงล่ะทีเนี้ย มันแย่มาก
ขอทีนึง
มันแย่มากเลยล่ะ
เยอะเลย อืม
ไม่ได้หลับได้นอนเลย
อืม
ขอบตาดำค้ำ
หิวขอได้ไหม
ให้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ได้
ไม่ให้อีกแล้วนะ
ได้
สัญญานะ
สัญญา
ต้องเลิกให้ได้นะ
ได้
อืม โอเค สัญญาแล้วนะ
สัญญา
จะต้องไม่หันหลังกลับไปหามันอีกนะ
ได้
เราต้องทำให้ได้ มันมันไม่ไหวเลยแล้วเนี่ย
ได้ ไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่ให้นี่ไหวไหม
ไม่ไหว
ทนไม่ได้เลย
ไม่ได้
แย่เลย
แน่
ต้องเอาใช่ไหม
เอา
อืมไม่อยากให้เลย อยากให้ ห่างๆไปจะได้เลิกได้
เมื่อไรจะได้
ไม่มีความอดทนเลยล่ะ
ทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวแล้ว
อ่ะ จะยอมให้ ให้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียว
ไม่ให้อีกแล้วนะ
โอเค
สัญญา
สัญญา
เอาไป
ดื่มนมมีประโยชน์
<laughs>
บ้าเปล่าเนี่ย